ตั้งแต่ปี42อะครับ
อ๋อ42
ครับ42ก็เริ่มเข้ามาเพราะว่าตอนนั้นยาเสพติดมันเยอะ
อืม
เราก็คิดว่าจะทำยังไงให้ยาเสพติดในชุมชนเนี่ยมันหายไปเราก็เอากีฬาเนี่ยครับเข้า
อ่า ครับ
มา บูรณาการเด็ก แล้วก็ให้เด็กเนี่ยมาอยู่กับเราแล้วก็สอนเขา
อืม
ทั้งกีฬาทั้งการใช้ชีวิต
อืม
แล้วก็การห่างไกลยาเสพติดอันเนี้ยตอนเนี้ยผมทำมาเนี่ย มันบรรลุเป้าหมายแล้วก็คือยาเสพติดในชุมชนเนี่ยซีโร่เลยสั่งสอนเขาจนตอนเนี้ยสอนพ่อสอนลูกสอนหลานแล้ว
อ่า
<laughs> ใช้งบประมาณส่วนตัว
อืม
งบประมาณส่วนตัวในการทำสิ่งที่ผมภูมิใจก็คือทำให้น้องๆเนี่ยห่างไกลยาเสพติด
อืม
ห่างไกลสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีแหล่งมั่วสุมเช่นร้านเกม
อืม
นะครับถ้าย้อนไปประมาณ20 ปีที่แล้วเนี่ยร้านเกม ในชุมชนเนี่ยก็ทำให้เด็กเนี่ยไปมั่วสุมอยู่ นะครับ ก็ภูมิใจนะ ที่ทำสามารถให้น้องห่างยาเสพติดแล้วก็แหล่งมั่วสุมได้มาทำกิจกรรมเด็กๆด้วยนะครับที่
อืม
สนใจกีฬาแล้วก็ไม่มีที่ไปซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันจะมี academy ซึ่งผู้ปกครองบางคนเนี่ยหาเช้ากินค่ำไม่มีเงินซึ่ง
อืม
academy เนี่ยจะมีค่าใช้จ่าย
อืม
หลักพัน
อืม
ก็เด็กพวกนี้ก็จะเสียโอกาสเราก็เอาพวกนี้เข้ามารวม ทำให้มันเกิดตรงนี้ขึ้นมา
สวัสดีครับ
อย่าไปเหิมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบาย
คือการพัฒนาชุมชนนะครับจริงเลยเนี่ยครับมันต้องพัฒนาเยาวชน ให้เยาวชนเนี่ยมีคุณภาพให้เยาวชนมีความรู้ความสามารถตรงเนี้ยผมถึงมองว่าทำไมผมถึงมาทำเยาวชนเพราะพวกนี้โตไปเนี่ยเขาก็จะเป็นแกนนำครับแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของชุมชนผมเลยเก็บเด็กพวกนี้เด็กที่ไม่มีโอกาสในโรงเรียนหรือว่าเด็กที่ไม่มีโอกาสทางสังคม มาอยู่ที่นี่เพื่อสร้างให้เขาอะพัฒนาแล้วก็
ของหาย
ให้สำคัญตัวเองว่าตัวเองยังมีคุณค่านะตัวเองยังสามารถเป็นเหมือนคนอื่นเขาได้นะเขามีครอบครัวครอบครัวเขาก็จะดี เพราะสิ่งที่จะดีมันต้องดีจากครอบครัวก่อน นะครับถ้าครอบครัวดีแล้วก็ออกมาสู่สังคมเขาก็จะเป็นคนดีสังคมก็จะดี ก็นี่คือภรรยาอันนี้กำลัง
สวัสดีครับ
ผัดหมี่ไว้แจกเด็กๆ
อืม อ๋อนี่ผัดไว้แจกเด็กบ้านอาจารย์เล็กประธานชุมชนเพชรสยามนี่ แล้วเอางบที่ไหนเนี่ย
งบตัวเองนี่แหละ ถูกหวยถูกหวย
โอ้โห อ๋อถูกหวย <laughs> งบตัวเองนะครับ
ไปแข่งมา
โอ้
ก็เป็นถ้วยเป็นบุคคลดีเด่น
ครับ
นะครับของกลุ่มด้านกีฬาในกลุ่มกรุงเทพเหนือ เป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ เราทำแล้วมี ส่วนราชการมองเห็น นะครับในสิ่งที่เราทำ
อืม
ครับก็จะมุ่งมั่นทำต่อไปจนจะทำไม่ไหว
อย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ โอ้ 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 yeah.